นานก็ช้า ทั้งหัวใจ ก็ต้องเป็นของของเธออยู่ดี ช่วยรอได้ไหมแค่รอก่อน รอไม่นานคนดี
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปฏิมาสมายุยรหัส 52E 52E101072 นะคะ นักศึกษาโปรแกรมวิชาภาษาไทย คณะครุศาสตร์นะคะ ของมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลานะคะ วันนี้นะคะดิฉันก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการเร้าความสนใจนะคะ การเร้าความสนใจสามารถทำได้หลายวิธีนะคะ ซึ่งสามารถทำให้ผู้เรียนนะคะ มีความกระตือรือร้นที่จะเรียนในรายวิชานั้นนะคะ อย่างเช่น เทคนิคการใช้เพลง เรามาชมเทคนิคการใช้เพลงกันดังต่อไปนี้ค่ะ ไหนทำตีนเป็ดเร็ว ตีนเป็ด ปีกเป็ด
ปีกเป็ด
เอาร้องตามครูนะ กาบกาบกาบ
เป็ดอาบน้ำฝักบัว
ถูสบู่ตามตัวอาบน้ำฝักบัวสบายใจจริงอาบน้ำฝักบัวสบายใจจริง เอาร้องอีกเร็วสองเที่ยวเร็วเพื่อความพร้อมเอาทำเลย
กาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำฝักบัว ถูสบู่ตามตัวอาบน้ำฝักบัวสบายใจจริงอาบน้ำฝักบัวสบายใจจริง
เก่งมากๆค่ะอีกรอบค่ะ
กาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำฝักบัว ถูสบู่ตามตัวอาบน้ำฝักบัวสบายใจจริงอาบน้ำฝักบัวสบายใจจริง
ลงค่ะ
มาแล้วนะคะหนึ่งคน
อีกคน เป็นไงบ้างคะจากการชมการใช้เพลงนะคะ จะสังเกตได้ว่าเด็กจะมีความสนุกสนานนะคะ ซึ่งเทคนิคการใช้เพลงนะคะ สามารถใช้ได้ทั้งการเริ่มต้นการสอนนะคะ ทั้งอยู่ในขั้นนำแล้วก็ขั้นสอนและขั้นสรุปนะคะ สามารถใช้ได้ทั้งนั้นนะคะ ในการเร้าความสนใจนะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องสอนในช่วงแรกนะคะ สามารถทำได้ทุกช่วงและอีกอย่างนะคะ การเร้าความสนใจนะคะ ก็สามารถใช้สื่อได้เหมือนกันนะคะ เอาเรามาชมกันใช้สื่อกันดังนี้ค่ะ
ไม่เข้าใจว่าใจมันแอบไปหลงรักเธอเมื่อไรก็มันเป็นไปได้ไง ช่วยคิดหน่อยคิดหน่อยนึกไม่ออกเลยเมื่อไร
อ้าวในเมื่อเราเข้าใจคำคารุลาหูแล้วนะคะครูก็จะมีบัตรคำมาให้นักเรียนนะคะ ตอบนะคะ อ้าวคำแรกอ่านว่ายังไงคะ อาหารเป็นยังไงไหนบอกหน่อยสิคะ เป็นคารุลาหู
แรกเป็น
คำว่าอา
คารุ
หาร
คารุ
ค่ะ เก่งมากกตัญญูกะกะ
กะ
ตัน
กลุกะ
คารุยู คารุนะคะ สระเสียงยาวแต่ไม่มีตัวสะกดไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเรียนไปหลายคำก็จะเข้าใจเองนะคะ อ้าวท้องฟ้า
คารุ
แล้วก็
ลา
คารุคารุแล้วก็คารุ
ค่ะ
ค่ะ เสียงยาวทั้งสองคุณธรรมคุณ
คารุ
นะ
คารุ
ธรรม
คารุ
การแสดงการ
คารุ
สะ
ลา
ง
คารุ
ค่ะเก่ง คุณครูคุณ
คารุ
คารุค่ะ คุณสระเสียงสั้นแต่มีตัวสะกดก็คือคารุนะคะ ครู
คารุ
ค่ะเก่งค่ะ ธุรกิจทุ
ลา
กิจ
คารุ
ค่ะ จากการใช้สื่อนะคะ ก็สังเกตได้ว่าเด็กสามารถเรียนรู้ได้เข้าใจขึ้นนะคะ ซึ่งนะคะสรุปโดยรวมแล้วนะคะ การใช้สื่อการเร้าความสนใจนะคะ ซึ่งสามารถทำได้หลายวิธี อย่างเช่นวันนี้ที่ดิฉันนำมาให้ทุกคนได้รู้ก็คือการใช้เพลงแล้วก็การใช้สื่อนะคะ ซึ่งนะคะก็ทำให้เด็กเกิดความสนใจนะคะ ซึ่งเป็นการเร้าความสนใจที่ดีนะคะ ซึ่งก็อย่างว่านะคะ การเร้าความสนใจนี้นะคะ ก็สามารถทำได้ในทุกช่วงนะคะ ซึ่งจะมีประโยชน์ก็คือทำให้นักเรียนสนใจเรียนนะคะ แล้วก็สามารถทำให้นักเรียนเรียนรู้ได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็สามารถทำให้นักเรียนนะคะ สร้างบรรยากาศที่ดีทำให้นักเรียนสนุกสนานในการเรียนค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ในเรื่องของการเร้าความสนใจดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะค่ะ ขอบคุณค่ะ
Angry angry แค่แกล้งเจ้าชู้ลองใจ Angry angry รู้ไหมรักเธอจะตายถ้าเธอทำตัวดีๆฉันจะไปรักใครได้ที่ไหน ก่อนสักที